วันนี้แอดมินพามาที่ตลาดนัดนะครับ ท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งตลาดนะฮะแต่ตลาดนี้ก็เป็นตลาด ไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็น ตลาดนัด ชุมชนนะครับ ก็มี กับข้าวกับปลานะครับ พืชผักผลไม้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมิน พานะครับเดินชมนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับ เป็น ตลาด อยู่ ในหมู่บ้านเล็ก ๆ นะครับ วันนี้มาดูนะครับว่า แม่ค้านะครับมีอะไรขายบ้างในตลาดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นร้านขนมไทยๆนะครับ แบบบ้านๆนี่ก็เป็นจับหลักนะครับ
บาทมันนี่ นี่วันนี้ทำปิ้งออกไม่มาเอานะจะไกลนะ
ก็มี
มีค่ะตัวใหญ่ก็มี
ร้านแผงผักนะครับ วันนี้ก็ผักมาจากสวนนะครับ ในสวน เองเลยนะครับ ก็ชาวบ้านก็เอามาขายกันนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ
จระเม็ดจ้า
เป็นตลาดนัดนะเล็ก
120 บาทจ้า
ๆนะครับ ชาวบ้านแถบนี้นะครับ
ผักไหมคะ10 บาท20 บาทจ้า
โอ้ยปวดขา
ถ้าว่าไม่มีขาโต๊ะเดี๋ยว มากันจ้า